สวัสดีครับ สวัสดีนะครับ BM Farm นะครับ วันนี้มาแนะนำไก่หนุ่มนะครับ ที่เพิ่งนำเข้ามานะครับ ก็ตัวนี้เป็นลูกของคมขืนนะครับ คมขืนก็ดำจอเกาะบวกสมานบวกลงเย็นนะฮะ ส่วนแม่เขาก็ เป็นง่อนร้อยนะครับ บวกสามเอี่ยวนะฮะตัวนี้เลื่อนง่อนจะเข้มๆหน่อยนะครับเอาเข้ามาพัฒนาในเรื่องของโครงสร้างนะครับ นะฮะ ตัวนี้ครับสีวดูนะฮะ ลูกคมขืนนะครับนำเข้าจากพี่ป้อพีโอดีนะครับ คมขืนก็แชมป์ สามล้านสามแสนบาท มหาลาภนะครับ นะฮะ ตัวนี้เป็นลูกชายเขานะครับ นะฮะซึ่งผมนำเข้ามานะครับสีประดู่นะครับสีสวยมากนะครับ ตัวนี้นะครับ ลอยน่าจะสามกิโลตอนนี้นะครับ ขนยังไม่สุดนะครับ ขนยังไม่สุดนะครับ อันนี้นำเข้ามาพัฒนาในเรื่องของโครงสร้างแล้วก็แข้งรัวๆนะครับ นะ ขอบคุณไปยังต้นสายด้วยนะครับพี่ป๊อตพีโอดีนะครับที่แบ่งมาให้พัฒนานะครับ ตัวนี้ลูกขมขื่นกับแม่ง่อนนะครับ นะฮะ เป็นไก่หนุ่มนะครับ ที่นำเข้าเติมสาวไอ เติม สายนะครับ ในเรื่องกระดูกและโครงสร้างนะครับไม่ต้องห่วงเลยตัวนี้นะครับ สีสวยนะครับ ส่วนไก่สาวนะครับไก่สาวตัวนี้นะครับก็นำเข้ามาจากเสรินปักธงชัยนะครับ เป็นลูกสาวเยแดงนะครับ กับแม่หลักที่อยู่เซฟเฮาส์นะครับเพิ่งไป รับตัวมาเมื่อสัปดาห์ที่แล้วนะครับ เพื่อนำมาไขว้สายนะครับ ยายแดงก็เป็นพ่อไก่กำกำลังดังๆเลยนะครับ ดังในฮอตสุดชั่วโมงนี้ของพยาบอดนะครับ เสียลินพยาบอดนะครับ นะฮะ เพิ่งไปรับตัวมาจากปักธงชัยเมื่อสัปดาห์ที่แล้วนะครับ แม่นี้นะครับ เพื่อนำเขามาพัฒนานะครับ สายพันธุ์ของนักฟาร์มนะครับ ตอนนี้มาพักไว้ก่อนนะครับ ก่อนที่จะนำ ส่งกลับที่ฟาร์มนะครับ ที่นครพนมนะครับ เพราะว่าผมทำงานประจำที่กรุงเทพนะครับ อันนี้นำมาพักไว้ก่อนนะครับ ชุดนี้จะเป็นแข้งรัวๆทั้งหมดนะครับ ลูกขมขื่นตัวนี้สวยมากนะครับ สวยมากนะครับ สีสวยมากเลยนะครับ เป็นไก่สีประดู่นะครับ กระดูกโครงสร้างง่อนๆมาเต็มเลยนะครับ เรื่องกระดูกนี่ไม่อายใครแน่นอนนะครับ โอเคนะครับ เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าครับผม คลิปนี้ไว้แค่นี้ก่อนนะครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ